ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คือเราแต่งตัวกันมาแบบ
Matching
matching outfit สุดๆ เพราะว่าช่วงนี้คือเราสองคนเนี่ยเดี๋ยวจะมีทริปงานลาดงานหลวงเนี่ยช่วงนี้มันมารัวๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ทริปเยอะเหมือนกันไหนจะไปต่างประเทศใดๆ เราสองคนก็เลยอยากจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งแล้วก็อัปเดตเสื้อผ้ากันนะคะซึ่งบอกเลยว่าเสื้อผ้าวันนี้ที่เราจะพาทุกคนมาอัปเดตอะคือโคตรดีงามอย่าง total look วันนี้ของเราสองคนอะก็มาจากร้านนี้เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่หลากหลายสไตล์ให้เลือกมากๆ เพราะวันนี้นะคะบิงจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่แบรนด์ Mango นะคะ ตอนนี้เนี่ยแบรนด์ Mango เขาเปิดใหม่ re ใหม่ทั้งหมดเลย ในเรื่องของร้านต่างๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนชั้น 2 ใช่ไหมที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่ตอนนี้นะคะร้าน Mango เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่ชั้น 1 นะคะโซนเอเดนเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ซึ่งเขามาใน concept store แบบใหม่เป็นแบบ mediterranean คือจะบอกเลยว่าในร้านเนี่ยตกแต่งได้แบบอบอุ่นกว้างขวางเป็น concept store แห่งแรกในไทย เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนยกช็อปที่สเปนมาไว้ที่นี่อะ
ใช่ แล้วคือเสื้อผ้าเขามีสไตล์ให้เลือกเยอะมาก คือลืมภาพเก่าของ Mango ไปได้เลย
ซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนอาจจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งนะคะ ตามโจทย์ที่ทีมงานเราคิดให้ 3 โจทย์ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเสื้อผ้าจะเยอะขนาดไหน เพราะบอกเลยว่ามันมีแต่ของน่า F จริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ใครรอคลิปนี้อย่าลืมว่าชอบกด โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ที่ร้านกันแล้วนะคะ อย่างที่บอกคือร้านเขาพอย้ายมาอยู่ชั้นหนึ่งแล้วเขาก็ re-concept ทำร้านใหม่หมดเลย มีความเปลี่ยนตรงสไตล์ใดๆเขามีสินค้า exclusive ที่ขายเฉพาะที่นี่ด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยจะได้ของแน่นอน
เราเล็งไปหลายตัวมาก แล้วคือของคือเยอะมาก คือเราสองคนอะสไตล์ก็คือไม่ได้เหมือนกันนะ แต่เข้ามาก็คือเล็งไปก็คือมีทุกสไตล์ให้เลือก เพราะว่าตอนนี้นะคะเขาก็มีคอลเลคชันใหม่ชื่อว่า Spring Summer 2023 นะคะ ที่มาในคอนเซปต์ Style Stay Last นะคะ ที่ทาง Mango เนี่ยเขาสนับสนุนว่าสไตล์อะไม่มีผิดไม่มีถูก ให้เรามั่นใจในสไตล์ที่เราเป็นของตัวเองนะคะ
เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วบอกเลยว่าสไตล์เยอะมากๆจริงๆ จะไปทำงานช่วงนี้ใครมีแผนเที่ยวใครมีทริปเที่ยวบอกเลยว่าเพียบคือเข้ามาแล้วไม่ซ้ำสีสันทุกอย่าง earth tone ครบ
คือแบบไปทะเลขึ้นเขาลงห้วยไปเขาใหญ่ใดๆนะคะ ก็คือมาครบจบที่ Mango
ตอนนี้นะคะทีมงานของเราเนี่ยได้เลือกทั้งหมด 3 challenge ให้พวกเรา 2 คนเนี่ยไปเลือก match ในร้านแล้วเอามาลองให้ทุกคนดูว่าเราจะได้อันไหนบ้าง challenge ที่ 1 Summer ซัมใจสีสันสดใสเตรียมไปทะเล อันที่ 2 เตรียมตัวไปปาร์ตี้ออกอีเวนต์แบบ colorful
อันสุดท้ายนะคะก็คือ cafe hopping ที่เราสามารถ match ชุดที่แบบไปด้วยกันได้มีความ matching
ซึ่ง 3 challenge นี้นะคะ เลือกมาแล้วว่าเป็น challenge ที่สาวๆเนี่ยสามารถมา match ชุดตามพวกเราได้เลย แล้วก็สามารถเลือกไปได้เลย เพราะว่าในเนี้ยสไตล์เขาเยอะมากๆ เอาเป็นว่าไม่เป็นการเสียเวลาเราสองคนเนี่ยแยกตัวกันไปหาด่วนนะคะแล้วร้านข้างในเนี่ยสวยมากๆ ถ้าเข้ามาร้านมันกว้างแล้วมันมีของให้น่าเลือกเยอะมากๆ พร้อมแล้วก็แยก ถ้าช่วงเนี้ยคิดว่าของที่มันต้องมีจริงๆในช่วงซัมเมอร์ก็คือพวกเขาเรียกว่าอะไรงานถัก งาน knit งานลู งานสาน งานโอท็อปก็คือต้องมีแล้วคือเราเข้ามาแล้วเราเล็งเห็นหลายตัวมากสะดุดตัวนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เสื้อสารีเสื้อคลุมแอปเปิลอะซึ่งอันเนี้ยราคา 1,590 แต่ว่าสิ่งที่จะไป match อะเดี๋ยวเราจะต้องหาพวกเครื่องหัว พวกกางเกงเนี่ยจะต้องมีเดี๋ยวเราไปหากางเกงกันก่อนแกมันน่ารักมาก อันนี้ให้ดูนะน้ำจิ้มนะใครอยากได้รีบมา F หรือถ้าเป็นสาวแซบหน่อย อันเนี้ยก็คือมา เฮ้ยนี่ไงหมวก แล้วก็เดี๋ยวไปหาแว่นมาเผื่อ เพราะว่าจริงๆไปทะเลเราก็จะต้องมีทั้งแว่นทั้งหมวกเนาะ แต่คิดว่าหมวกอันเนี้ยน่าจะเข้ากับเสื้อนี้พอดีเลย ต่อไปเดี๋ยวไปตามหากางเกง เห็นป่ะพอเดินมาโซนเนี้ยมันก็จะเป็นอีกสไตล์แล้วอะอย่างข้างหลังก็จะเป็น feel แบบวัยหม่าม้าอะไรอย่างเงี้ยหม่าม้าน่าจะชอบ feel นี้ แล้วก็รองเท้าก็มีกระเป๋าก็มีโดยเฉพาะกระเป๋าสานๆน่ารักมาก F นะคะ summer ของบิง look แรกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าปอมจะเลือกอะไรค่ะ
มาที่ของปอมนะคะซัมเมอร์เนี่ยปอมเป็นคนชอบแต่งตัวสีสันและคือความชอบของปอมคือปอมชอบสีที่มันตัดกันแบบลงตัว ที่เล็งไว้ก็คือเป็นเดรสตัวนี้เลย นี่คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เดรสธรรมดานะคะทุกคนคือมันมีความแบบ glitter เราก็รู้สึกว่าเออผ้าพื้นทะเลเนี่ยอันนี้ได้ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นเดรสเนี่ยชิ้นเดียวเราก็ต้องหา accessory ที่ match แบบลงตัวซึ่งเล็งไว้แล้ว ทุกคนคือมันเป็นหมวกที่แบบส้มอ่ะมันก็จะ match กับเดรสใช่ไหมแต่คือสีส้มกับสีชมพูอ่ะสีบานเย็นอย่างเงี้ยมันเป็นสีที่เข้ากันแบบลงตัวเพราะฉะนั้นปอมจะเลือกใส่เดรสอันนี้นะคะ แล้วก็หมวกอันนี้ ในเมื่อหมวกมันสานแล้วกระเป๋าจะไม่สานได้ยังไง อันที่เลือกนะคะ ก็คืออันนี้ คือจริงๆ รุ่นเนี้ยมันมี 2 ไซส์นะ แต่สำหรับปอมรู้สึกว่าเออปอมชอบไซส์ใหญ่ นอกจากกระเป๋าสานนะคะ ที่เนี่ยเขามีแบบกระเป๋าสานหลายแบบมากที่สามารถ match ไปทะเลหรือว่าซัมเมอร์ได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าแบบมีอะไรบ้างมันไม่ได้มีแค่ทรงนี้นะทุกคนมันจะมี shoulder bag เป็นคลาชก็คือเยอะมากๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับลุค summer ลุคแรกที่เราเลือกมานะคะ พอเรามาดูจริงๆ เราจะบอกว่าชุด summer ที่เนี่ยมันเยอะมากๆเลย มันมีกระเป๋าสานๆหรือว่ารองเท้าที่เขากำหนดธีมมาแล้วว่าอันเนี้ยมันคือโจทย์ของความ summer mediterranean ที่มันดูใส่แล้วแบบสบายๆ
อืม ใช่ แล้วคือลุคที่บอมกับบิงเลือกมาก็คือต่างกันนะ คือมันก็คนละสไตล์กันไปเลย ซึ่งจะบอกว่าในที่ Mango สาขานี้มีให้เลือกเยอะมากๆมากใช่
อย่างหนึ่งนะ cutting ดีมากใส่สบายมากสำหรับลุคที่ 2 นะคะ เป็นลุคปาร์ตี้ออกอีเวนต์เอาจริงๆ ขอก่อนเลยแล้วกัน ไม่ใช่อะไรนะ สะดุดชุดนี้มาก ตั้งแต่เดินเข้าร้าน รู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้ใส่แล้วมันจะเสียใจ ซึ่งวันนี้คิดว่าน่าจะต้องรับชุดนี้กลับบ้านด้วย ใครมีอีเวนต์ออกงานรีบมา F ไปด่วน ราคาชุดนี้มัน
ไซส์ M
3,790 แต่มันน่ารักมาก ตรงนี้มัน
ใช่ cutting ดีมาก
บิงอะเอาชุดนี้แล้วก็ตุ้มหูก็ต้องอันนี้ด้วย แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่accessory มีให้เลือกเยอะมาก รองเท้ากระเป๋าผ้าพันคอ
หมวกมาหมด
เดี๋ยวเราไปหาเสื้อคลุมกูงานไว้กูงานไว้ เนื่องจากว่าโจทย์ของเราเนี่ยชุดแบบออกอีเวนต์หน่อยใช่ปะคือถ้าอันนั้นอย่างเดียวอะคือเราก็ไม่ค่อย sell เท่าไหร่เพราะว่ามันแอบโป๊แล้วก็ต้องมีตัวช่วยคิดว่าเสื้อสูทแบบสไตล์เนี้ยมันไม่ใช่oversize มากมันน่าจะใส่ออกงานสวย ราคา 3,790 ก็เดี๋ยวเอาไป match กับอันนั้น แล้วก็เดี๋ยวไปตามหารองเท้า อันนี้ขาวข้างในชมพู ตุ้มหูชมพูรองเท้าต้องเป็นสีอะไรคะเงินไหมคิดว่ารองเท้าน่าจะต้องเป็นส้นสูงสีเงิน ตรงเนี้ยคือโซนชุดออกงานทั้งหมดเลยอะดูดิ มันมีชุดออกงานให้เลือกเยอะมากๆอะอย่างตรงเนี้ยมันก็เป็นชุดออกงานแบบแซบๆอะซึ่งความแซบกว่าคือขอร้องนะ อันเนี้ยมารับกลับบ้านเนาะเกินต้านนะ อันเนี้ยเนี่ยเห็นว่าบอกแล้วมันมีทั้งงานขนงานอะไรแต่ว่าเราชอบอย่างหนึ่งคือที่เนี้ยเขามีคอนเซ็ปต์แบบเสื้อผ้าทุกอย่างมันสามารถเอาไป adapt ได้เอาไป mix and match ได้คืออย่างบางทีไม่ได้จำเป็นต้องใส่งานเดียวอะคืออย่างสูทสีขาวเมื่อกี้เราเอาไปใส่กับหลายๆลุคได้เลย ก็ผ้าคือใส่สบายมากๆอย่างขนๆแบบเนี้ยทุกอย่างคือแบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสไตล์เนี่ยเขามีความปรับให้เข้ากับคนไทยมากขึ้น คือเขารู้ว่าส่วนใหญ่คนไทยชอบใส่ประมาณไหนอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละอันก็หลากหลายมากจริงๆ รองเท้าคิดว่าด้วยความที่เดรสมันเป็นเดรสสั้นอะคิดว่ารองเท้าแบบเนี้ยใส่แล้วน่าจะดูเท้ายาวแล้วก็ดูสวย ราคา 2,990 ค่ะคู่เนี้ยแหละ
มาถึงลุคที่ 2 ของปอมนะคะ เวลาที่ออกงานเนี่ยปอมจะนึกถึงสีดำสีเงินสีทองในสไตล์ของเราอะมาเตะตากางเกงตัวนี้ทุกคนคือมันเป็นกางเกงที่มีความแบบว่าเหลือบๆเลื่อมๆเงินเงินซึ่งจริงๆแล้วอะปอมจะเลือกตัวเนี้ยไป match กับเสื้อสีดำแล้วที่เสื้อสีดำเนี่ยก็จะมีความแบบเซ็กซี่นิดนึงเดี๋ยวปอมขอเดินไปหาเสื้อสีดำก่อน มาที่รองเท้านะคะรองเท้าเวลาไปออกงานเนี่ยมันมีความส้นสูง และก็มาเตะตาคู่นี้ทุกคน เป็นส้นสูงที่แบบมีความเพชรในเมื่อกางเกงสีทอง ส้นสูงสีดำเราก็จะไปหาเสื้อสีดำมา match นะคะ มาที่เสื้อนะคะปอมเตะตาตัวนี้มากๆ เป็นเสื้อที่แบบด้านหนึงเป็นสายเดี่ยวอีกด้านหนึ่งก็เป็นสายแบบนี้เดี๋ยวไปลองใส่มาให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ total look ก็ประมาณนี้นะคะดำกับทอง เดี๋ยวไปหา accessory แล้วก็กระเป๋ามา complete look อีกทีหนึง
มาถึงลุคสุดท้ายในวันนี้ที่พวกเราจะมาเลือก match ให้นะคะ ก็คือลุคไปคาเฟ่แบบเซ็ตคู่เรารู้สึกว่าเวลาไปคาเฟ่อะหรือว่าเวลาไปทริปกับเพื่อนแล้วพอแต่งตัว match กันอะมันจะถ่ายรูปมาแล้วมันจะน่ารักรูปที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยอะเราก็คือไม่ได้นัดแต่บางทีมันตั้งใจนัดมันก็คือได้รูปที่ออกมาแบบน่ารักวันนี้เราก็เลยจะมีโจทย์จริงๆอะชุดเนี้ยของพวกเราสองคนอะ
มันก็ match กันอยู่แล้ว
มันก็ไปได้คาเฟ่อะก็คือเป็นคาเฟ่ธีมหนึ่งนะ อันนี้คือทางลุคก็มาจากร้านนี้เหมือนกัน ทุกคนก็สามารถมาตาม F กันได้ ใครมีทริปเชียงใหม่หรือ
หรือว่าจะไปเขาใหญ่
เดินป่า
ได้หมด
แต่เซตวันนี้ต่อไปเราก็เลยคิดกับปอมว่ามันควรจะเป็นยังไงดี
มันควรที่จะเป็นลินินและสีฟ้า
ฝั่งนู้นเอาแล้วฝั่งนั้นเอาแล้วคิดว่าฝั่งเนี้ยยังไงก็ต้องเอาเพราะว่ามันเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือกจากตรงเนี้ยแหละเวลาเลือกเสื้อผ้าเพื่อนอะถ้าจะ match กันอย่างแรกเลยคือกำหนดโทนสี อันนี้สำคัญมากกำหนดว่าเราจะใส่สีไหนคู่กัน
ใช่
จะโทนพาสเทลจะโทนสีไหนแล้วหลังจากนั้นอะเราค่อยเลือก item
ซึ่งสีฟ้าที่ผมเลือกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เพราะว่าเห็นมันมีความเป็นผ้าลินินแล้วกับช่วงนี้มัน summer เนาะอากาศมันร้อนคิดว่าการที่ใส่แบบนี้มันจะดูแบบโปร่งโล่งสบาย
ส่วนของบิงสีฟ้าที่บิงเห็นแล้วสะดุดมากก็คือกระโปรงอันนี้ พอเราเลือกปุ๊บว่าเราอยากได้สีฟ้าไหนอะแต่ละคนก็จะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน เราก็หยิบ item ที่เราอยากใส่มาปุ๊บต่อไปมันจะง่ายแล้ว แต่ต่อไปคือเราต้องหา item ของแต่ละคนซึ่งสีที่มันเข้ากับฟ้ามันก็จะต้องเป็นขาวไม่ก็ชมพูพาสเทลมันถึงจะดูพาสเทล
ตัวแบบเป็นคนชอบใส่กางเกงทรง cargo อยู่แล้ว แล้วก็บวกกับเจอตัวนี้ที่มันมีความเป็นผ้าแบบลินินคล้ายๆกันพอดี ก็เลยจะเอามา match ด้วยกันนะคะ
อันนี้เรียกว่าเลยว่ากางเกงที่อีปอมมีทุกสีทุกแบบ
ใช่ มีทุกลาย มีทุกผ้า มีทุกสไตล์ แต่คือมันใส่สบายไง แล้วคือเราก็แบบ self ในการใส่
เฮ้ยแต่ผ้านี้มันดูใส่สบายมากเลยอะ
ใช่ เข้าใจป่ะว่ามันก็ต้องตรงคอนเซปต์กับ Mango ที่เขาบอกว่าสไตล์เราก็ต้องเป็นตัวของตัวเอง การที่เรา match แค่เนี้ยมันจะดูน้อยเกินไป เราก็เลยจะไปหาแบบว่าเสื้อกล้ามสีพาสเทลมาอีกตัวหนึ่ง
ถูก คือตัวเนี้ยเป็นเสื้อกล้ามของที่นี่เหมือนกัน เมื่อกี้บิ๊ใส่แล้วบิ๊รู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ มันจะเป็นเสื้อกล้ามลูกไม้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่มามากๆนะคะ
และที่สำคัญคือตัวเนี้ยมันไม่ได้มีแค่สีขาวสีเดียว เพราะจริงๆแล้วถ้าเราใส่กางเกงสีขาวเสื้อสีขาวแล้วก็สีฟ้ามันจะดูธรรมดาไปหน่อย เราก็เลยจะไปเลือกตัวนี้เป็นสีชมพูมานะคะ
ตอนนี้ปอมได้แล้วของบิงอะก็คือน่าจะต้องดูมีความให้มันเหมาะกับผมสั้นของเราด้วย มันต้องเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว ซึ่งบังเอิญก็ได้เสื้อเชิ้ตอันนี้มาพอดี มันจะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบ oversize ซึ่งมีคิดว่าสาวตัวเล็กใส่น่าจะน่ารักเพราะ match กับกระโปรงอันนี้น่ารัก แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาพ็อปอย่างอื่นก็คือรองเท้ากับหมวกให้มันดู complete look ระหว่างทางเราก็เจอรองเท้าพอดี
แล้วคือเราหยิบมาคนละคู่ด้วยนะ มันคือคนละสไตล์กันทุกคน คือเราอะคิดว่าลุคที่เรา match วันนี้มันมีความสีชมพูพาสเทลใช่ปะเราก็เลยเลือกรองเท้าคู่ที่มันแบบมีความสีชมพูให้มันแบบไปด้วยกันได้
ส่วนของบิงอะเลือกที่มันเป็นสีเขียว ซึ่งอันเนี้ยมันน่ารักมากๆ แล้วพอมันมาอยู่กับสีฟ้า มันก็จะทำให้ลุคเนี้ยน่ารัก
โอ้
และที่เราบังเอิญเจออย่างหนึ่งก็คือ
หมวกแก๊ป
คนละสีไปเลย เป็นว่าสำหรับลุคไปคาเฟ่รอบเนี้ยมันก็จะมีความดูสปอร์ตหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วมาดูกันนะคะว่าลุคนี้จะเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้นะคะบิงกับปอมเนี่ยก็พาทุกคนมาช้อปปิ้งที่แบรนด์ Mango นะคะ ตอนนี้เขาเปิดช็อปใหม่นะคะ ใครอยากมาเนี่ยรีบพุ่งตัวมาด่วนที่ central wOrld นะคะ ชั้น 1 โซนอีเดนนะคะ จะบอกว่าของเป็นไง
ของเยอะมากแล้วคือ <laughs> บางอย่างอ่ะทุกคนจะบอกว่ามันมีแค่ที่นี่เท่านั้นคือตัวที่เขาโชว์อยู่กับหุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีที่อื่นนะมันมีแค่ที่นี่ที่เดียวและเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้คือเขาอ่ะปอมรู้สึกว่ามันปรับให้เหมาะกับอากาศบ้านเรา
จริงๆมันมีหลายสไตล์มากๆ อย่างบางอันนะคือถ้าช้ามันหมดนะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้จบคลิปเนี้ยเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยช็อปต่อแน่นอน แต่ถ้าถามบิง item ให้บิงกับปอมแนะนำคนละชิ้น 2 ชิ้นในร้านว่า item ไหนที่พลาดไม่ได้ ของบิงอะบิงชอบมากคือเสื้อคลุมตาข่ายสาลี่ที่เราบอกเพราะเรารู้สึกว่าน่ารักมากๆ แล้วมันหาซื้อยากสไตล์นั้นคือบอกเลยว่าควรมา F
ส่วนปอมอ่ะ คืออะไรมึงเต้นเลย
ตามเพลงเลย
ผมชอบอะไรที่มันมีความสานเพราะจริงๆของสานๆจริงๆมันก็หาได้ทั่วไปแหละแต่ที่ Mango อะสไตล์เขาจะต่างออกไปอย่างเช่นกระเป๋าสานที่ผมเลือกไปตอนแรกอะคือเราไม่สามารถหาได้ที่อื่นหรือว่ามันอาจจะหายากก็คือที่ Mango เขาก็มีและราคาเขาก็แบบสมเหตุสมผลด้วยนะคะ มันอยู่เต้นไหม
อยากจะบอกว่า accessory ที่เนี่ยสวยมาก อย่างหมวกอันเนี้ยเดี๋ยว F นะ เพราะว่าใส่พอดีเลยต้องเอากลับบ้าน แล้วก็ดูเข้ากับชุดได้เยอะ มีทุกอย่างจะแว่น จะ accessory จะหมวก จะเดรสออกงานเรียกได้ว่า ทุกอย่างครบจบที่เดียว
ครบจบที่เดียว
ถ้าใครอยากช็อปนะคะ ช่วงนี้ก็พุ่งตัวมานะคะจะวัยไหนก็รับรองว่าที่นี่มีแน่นอน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์